หมดหวัง
วันแรกมีแค่นี้
เออวันแรกมันมีแค่ล็อกเดียวเว้ย
สองวันยี่สิบเตียง
ไม่เราดูใช่ไหม
ไปสี่สิบหก
สี่โมงครึ่งเจาะปอดจ้ะแม่ ปกติอยู่เวียนเย็นปะ
ไม่เคยเย็นเลย
สรุปเมื่อวานได้นอนไหม
ไม่ได้นอน
หนูยังไม่เคยใส่ทิวได้เลยอ่ะ มันไม่มีทริคใส่หรอพี่
ความลับ
ไม่มี
กล้องไหน
งานจะเดิน
ไม่เดินหรอไอ้เหี้ยมึงนั่งเมาอย่างงี้
สบายสบายเสร็จก็พอ
ไม่เริ่มเลย
กำลังทำ journal club อยู่ที่แบบว่าไม่เดินสักที
มึงความเหี้ยคืออ่าน journal club สุ่มมากลุ่มเราโดนก่อนไอ้เหี้ยคนสุ่มรอบสองกูโดน discussion กูแบบโอ้โหเหี้ยไม่ต้องสืบแล้วใครว่าสวย
One eternity later.
present อี วี เอ็ม ไปเรียบร้อยแล้วก็คือแตกพายผิดไปมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่เกือบมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยเธอโดนเขาหลอก มันต้อง adjust by eyeball
เร็ว วันนี้เรามาทำอะไร ไม่มีใครพูดเลย วันนี้เรามาแก้วที่สอง แก้วที่สอง ก็คือยูเมนแล้วแบบ อิ่ม ถ้ามึงก็คือขายทุกคลิปอะไรอะ ทุกคลิปจริงๆเอออันนี้มันก็เป็นนางเอกประจำ vlog แล้วอะก็ถึงสภาพแบบตอนที่มึงมีลูกแล้วอะแล้วมึงก็ให้ลูกมาดูอะ คือลูกก็จะเห็นว่าแบบแม่กูปัญญาอ่อนขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ยเออ
กูจะไม่ให้ลูกกูเห็นคลิปพวกนี้
มึงจะกดบล็อกช่องกูเหรอ
รู้จักไหมดิจิตอลฟุตติ้ง
ทำไมทำไมยังไม่กลับทำไมยังไม่กลับ
กูต้องเตรียม bedside พรุ่งนี้ไง
ทำไม bedside บ่อยจังครับ
ก็ bedside สามอัน เอ้ยสี่อันในสามวันนะ
ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาก็ bedside ไปบ้างแล้วเหรอหรือว่ามึงไม่มีเลย
อ๋อ กูสบายมาตลอด เดือนหนึ่งเลย ไม่ต้องเตรียม bedside เลยอะ
น้ำเสียงที่เยี่ยมได้รับสายกู เออ อะไรนะชุน เออพรุ่งนี้เป็นสับลาวแต่พอสติหลุดไป
ไม่แต่คือกูอะกูกะคือกูกะไว้แล้วเว้ยว่าแบบไม่ไม่ไม่น่าเป็น bedside ว่ะ แล้วแม่งเป็นสับราว
ก็น่าจะของพวกเรานี่แหละ แล้วพรุ่งนี้เก้าโมงกูจะเอาอะไรไป bedside วะ
แล้วอะไรสิบโมงมีอะไร
สิบโมงก็มีเรียนต่อ บ่ายโมงก็เรียนถึงสี่โมง
ดีนะมันโดนเลื่อนสอบอ่ะ
ก็มีสอบอีก
เละ
กูตาย
แล้วพีทอ่ะ
หันหลังไป
พีทก็ชอบ
นี่ไงพีท
กำลังส่งงานอยู่ อย่างหนักหน่วง
ไม่พีทเป็นหมอ med ก็ต้อง
เอาพีทเป็นหมอ med เหรอ
พี่สังเกตดูใครที่บอกว่าไม่ชอบ med อ่ะคนนั้นชอบทุกคนเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวหนึ่ง
นี่เหรอนี่เหรอ
ทุกคนชงไง
เนี่ย neuro med ของจริงพีทก็บอกพีทไม่ชอบ med แต่ว่าโอ้โหมีความสุขมากกับการที่ได้เรียนรู้เคสทุกเคส
แล้วพี่เรียกหนูไปจะให้หนูใส่ tube
ใช่
แล้วปรากฏว่าพี่ใจไม่กล้าพอ
พี่ใจไม่ถึง
พี่สู้อาจารย์ไม่ได้
อาจารย์เลยนะ
อาจารย์
เขาเป็นใครวะ
ไม่อาจารย์นันแนน
เขาทำไม
มันถึงแบบว่าเขาเป็นคนที่ปล่อยจนถึงที่สุดแบบ จนใส่ไม่ได้จริงๆอ่ะแต่ถ้าเป็นคน
ใน โอ อาร์ ปะ
ใช่แล้วถ้าเป็นคนอื่นอ่ะถ้าแบบไม่บอกว่าเห็นอะไรอ่ะเขาก็จะแบบเบียดตัวเราไปเลยแล้วก็แบบใส่อีก
มันเคสธรรมดาพวกนั้นมันบีบ bag ก็ขึ้นไงอันนี้สภาพบีบ bag มันเหมือนจะไม่ค่อยขึ้นอยู่เลย
เฮ้ย ขึ้น
แปดสิบคุณน้อง
แปดสิบ
วนไปวนมา
แปดสิบถือว่าขึ้น
ไม่ขึ้น แปดสิบถือว่าใกล้ตาย
ผมไม่เคยเรียน
sat น้องใช่ไหม sat น้องเท่าไหร่
เก้าสิบเก้า
เออประมาณนั้นนะ refer back กันดีกว่า
โทรไปโทรไป refer back
ก็ขึ้นจากห้าสิบ บอกให้บีบต่อผมหันไปหกสิบ
บีบไปก่อนเดี๋ยวมันขึ้นความจริงถ้าเกิดเจอแบบนี้น้องใส่เลยก็ได้ไม่ต้องบีบหรอกถ้าเกิดคิดว่าบีบแล้วไม่ขึ้นนะ
แล้วถ้าระหว่างใส่อยู่แล้วมัน drop มากกว่านี้
ก็กลับมาบีบแต่อันนี้เราเห็นแล้วไงว่ามันเยอะสุดได้แปดสิบกว่า เออ นั่นแหละถ้ามันเยอะสุดได้แปดสิบกว่าน้องก็ทำใจแล้วก็ใส่ไปเลย
แล้วถ้าสมมติว่าแบบว่าใส่ไม่ได้สักทีทำไงอ่ะ
น้องก็หันมาบีบ bag ใหม่แล้วน้องก็ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มี วนไปเรื่อย
เทคนิคความเก่งของพี่ชายของเราเลยว่า
ต้องมีกล้ามพี่ว่าพี่จะไปเล่นกล้ามแล้วพี่จะไปเล่นกล้าม
ๆน้องต้องจัดท่าเขาดีๆต้องหักคอขึ้น
แล้วพี่ต้องย่อตัวเยอะไหม
เตียงมันต่ำก็ต้องย่อเยอะความจริงถ้าเกิดหักคอ
พี่ก็เห็นเขาก็ย่อกันหมดนะแบบพี่มาร์คมาทำอ่ะไม่ดึงอ่ะชื่อพี่
แต่น้องใส่ลึกไป
คอแหก
สรุปว่าติดตามสถานการณ์คุณพ่อของเราว่าพรุ่งนี้เขาจะหายวัน
อ๋อ คุณพ่อเหรอ คุณพ่ออาจจะไม่ว่างหรือเปล่า
เออคิดได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาสาย
แล้วแล้วพรุ่งนี้มีเรียนเช้าป่ะเนี่ย
พรุ่งนี้มาเวลาเดิม
มีเรียนเช้าป่ะ
สิบโมง
อ๋อโอเคได้อยู่สิบโมง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพรุ่งนี้ผมมาสายปุ๊บ
อืม
จานก็จะมาเร็ว
วันนี้พี่อุตส่าห์มาเร็วแล้วเนี่ย
ทุกคนมาเร็วหมดเลยวันนี้
แต่ว่าพรุ่งนี้พี่อยู่เวรอ่ะดิไอ้วันนี้พี่อยู่เวรอ่ะดิ
ก็มา
ก็แสดงว่ามาเร็วมาก
ว่ามันต้องกลับไปอาบน้ำไหม
น้องก็จะมาเร็วได้มากกว่าเดิม
หนูไม่สามารถแบบใส่สครับแบบพี่ได้ เนี่ยไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้า
โอ้ my god
ตอนแรกที่ เจ็ดโมงเด็กไอ้นี่แหละจะลงมาทำงานกันแล้วแม่งหมอมีรับใหม่ นี่ก็เลยต้อง
หมอไม่ได้รับตั้งแต่กี่โมงบอกมา
มีรับทั้งคืนเลย
ทั้งคืนคือล่าสุดกี่โมง
เจ็ดโมงอะเจ็ดโมง
ไม่ก่อนเจ็ดโมง
แปดเคสนะเมื่อวาน
แปดเคสเหรอ
พี่ก็ตาเหลือกไปเลย
แล้วพี่เลี้ยงน้ำน้องไหม
เลี้ยงผิดทำไมพี่จะไม่เลี้ยงน้องวีสี่
เอา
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 อ่ะแล้วสรุปพี่ปล่อยต้องเป็นกี่โมง
เที่ยงคืน
สี่ทุ่มกว่านะไอโอ
สี่ทุ่มกว่าเองเหรอ
มันพอดีอ่ะตอนสี่ทุ่มกว่า
extern ก็อยากลงสี่ทุ่มกว่าบ้าง
ก็ลงเลยเดี๋ยวพี่เอามาให้
พี่ยังไม่ประเมินให้น้องเลยเหอะ
เดี๋ยวลงมาให้
ได้อะไรไหมเนี่ย
วันนี้ทำอะไรกันฮะ
อยู่เวรค่ะ
เป็นเวรท่านเท่าไหร่แหละสุดท้าย
สุดท้ายแล้วของปีห้า
มาดูกันว่าเวรสุดท้าย
จะร้ายที่สุดหรือเปล่า
ส่วนของเราเหลืออีกสอบสองเวรถ้าไม่นับเวรนี้
โอ้ยเสียใจไม่อยากไปสักเม็ดเลยเจี๊ยบอ่ะ และนี่คือ intern ของเรา
intern ที่สุด
ตั้งใจทำงานสุดตั้งใจทำงานนะคะ เขียนออเดอร์ใด
เป็นแบบ intern intern ปลอม <laughs> intern เถื่อน นี่ก็เป็นห้องพักแพทย์ที่สอนอหกนะ
ถูกต้อง
มีเตียงนอนสองห้อง กับแอร์ที่ไม่เย็นแบบในห้องที่ต้องเปิดพัดลมเพราะว่าแอร์ไม่เย็น
มีน้องหมอก
เออไม่รู้ของใครอ่ะ <laughs> นุ่มมาก นุ่มแบบอุ๊ยก้นเจ็บอ่ะ
แต่ละฟาร์ม รสชาติรสสัมผัสกลิ่นแตกต่างกันสิ้นเชิง พวกนี้ต้นทุนสูงกว่า เอ ห้า นะครับ
ก็คือวันนี้เราสอบ med หมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น long case เอ็ม อี คิว OSCE และ Spot Diag ที่ออกอะไรก็ไม่รู้ ก็คือแต่ค่ะเย้ เราก็ยังเหลือเราอีกสามวัน ซึ่งพรุ่งนี้เราอยู่เวร และวันเสาร์นี่อยู่เวร วันอาทิตย์ไม่มีใครอยู่เวรแต่ว่าวันจันทร์เราสองคนอยู่เวรสาม สุดยอดไปเลย
จริง
คือวันแรกวันจันทร์มันเป็นวันหยุดนะทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะอาจารย์เขาจะไม่มา orientate ถูกปะแต่ว่าเราอ่ะต้องไปลาวและอยู่เวรก่อน orientate เว้ย
เรากี่โมง
น่าจะสักหกโมงครึ่งไหม
หกโมงครึ่ง
อยากจะบ้า
อีดอก
ฉันอยากอยู่ med ต่อ
น้องอยากเรียน med เหรอ
ไม่ได้อยากเรียน med แต่ว่าไม่อยากเราเช้าอ่ะ ไหนมารีวิวชีวิต med สองเดือนหน่อยสิว่ามันเป็นอย่างไร
ไม่มีคำบรรยายใดๆให้ลึกซึ้ง
สักคำให้ลึกซึ้ง คือตอนแรกอ่ะของเราจะอยู่สกหกด้วยกันก่อนใช่ไหมและแบบตอนสภาพสกหกตอนนั้น
อืม รับได้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองเตียงซึ่งตอนนั้นมีทั้งหมดสี่สิบ
บอกตอนนั้นระเบิดมากสกหกแต่สายเราอะมีประมาณแบบ
อืม
สูงสุดก็คงไม่เกินยี่สิบสอง ยี่สิบสามเตียงแต่ที่เหลือก็คืออยู่กับเดียนั่นหมายความว่าถ้ามีหกสิบเตียงการที่เรามียี่สิบกว่าเตียงแสดงว่าเดียมีทั้งหมดเกือบสี่สิบเตียงแล้วทุกคน
จริง
เดี๋ยวไปดูภาพได้เลยว่าแบบ อันนี้คืออะไรพาน้องไปลาวเหรอ
ไม่รู้ แต่ละมือแต่ละเดย์
ว้าว
ให้คนใน ยูทูบ ทายว่ามีกี่เตียง
ลองนับดิมีกี่เตียงอะ จะลงสองหกแล้วตอนนี้ชาร์จเดียก็คือแบบไม่มีข้างล่างละ แล้วเราก็ต่อสู้กับสกหกมาประมาณหนึ่งเดือนเต็ม
หนึ่งเดือน แล้วเราก็แยกย้ายกันไปเติบโต
ใช่ ไอ้ที่อยู่ชั้นสี่ส่วนเราย้ายมาอยู่ชั้นสามที่ตอนนั้นแบบเคสน้อยมากแบบ
เริ่มต้นมีอยู่
สามสิบนิดๆเองอะไม่เกินสามห้า แล้วมันก็น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆจนแตะเลขสองปลายๆอะทุกคนก็คือรายุอะจะอยู่ชั้นสามด้วยกันตอนนี้ น่าเกลียดไหมวะ
รีวิว รีวิวการลาว
รีวิวกันเอา
วันสุดท้ายแล้ว
พี่ได้อะไรจากการทำ
การมาเม
ไม่รู้ไม่รู้ว่าได้อะไรไหม
ไม่ได้บล็อก ครับ
ไม่ปิดยังไงปิดไม่เป็น
เที่ยงกับแก๊สนะน้อง
ผมไม่ใช่อินฟลูเอน
ได้
เดี๋ยว
เซอร์
อะไรนะ
เอา
น้องโดนเอาไปมันถ่ายคลิปแน่
ใช่ขายพี่นี่แหละ
ช่วยด้วย
เออ
ไปเร็วไปเร็วพีทกลับบ้าน
เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า อะไรวะ
บ๊ายบายคนอยู่เวร
บ๊ายบาย
อะไรครับ
นี่คืออะไร
ลาก่อน
แล้วไหนมันที่
มันเผาพี่ไปสองอันเดี๋ยวสองชิ้นเล็กอะ
มิลค์ที
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะขอกินหน่อย
หยิบดีหยิบไปคนละสอง
รสเดียวกันหมดเลยปะ
น่าจะเหมือนกันนะแค่แบบแพคเกจจิ้งมันไม่เหมือนกัน
มิลค์ที
อ่าโอเค
อันนี้คือไปญี่ปุ่นมา
เออไปไปญี่ปุ่นปลอมๆ
ญี่ปุ่นสาขาศรีราชา
เขาเรียกว่าอะไรนะศรีราชาเจอะไรนะ
เจปาร์คเจปาร์ค
เจปาร์คเออ
ไกลปะ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
จากเนี่ยเหรอ
ใช่เพราะหนูซิ่ง
มันซิ่ง
คือพี่ปุ๊กไปไหน
ไปไหนอะ
กลับ กลับไปนอน
หลับเหมือนกัน ทุกคนต้องได้นอน
เราเป็นชุน
ทำไมอะทำไมชีไม่ได้นอน
ชุน
อ๋อยกเว้นชุน วันนี้กี่โมงแล้วอะเราจะเลิก
สิบเอ็ดโมงครึ่ง เพราะว่าเรามีคนไข้ทั้งหมด กี่เตียงวะ
ยี่ยี่สิบเท่าไหร่นะคุณพี่ ยี่สิบสี่
พี่ไม่เคยนับเลยเพราะพี่ทำเพื่อคนไข้เสมอ
พี่ทำเพื่อคนไข้เสมอ
ปอ
ไม่รู้
ปอมาก
พี่แค่ พูดให้มันดูดี
เพราะว่าพี่จะออก YouTube พี่ก็เลย ก็คือในวอร์ดไม่ใช่แบบนี้เลย
แบบนี้ตลอด
ทำไมถึงมาเรียน med เนี่ย
เพราะพี่
หา topic
รักในการดูแลคนไข้
รักในการดูแลคนไข้
ชนเสา
ชนเสา ไม่พี่ต้องตอบว่าอะไรอะไรไม่ตกงานอะไรนะ
อ๋อไม่ไม่เรียกงานไม่ยากจน
พี่ก็ไม่เคยเห็นพีทกินอะไรนอกจากไอ้ร้านเนี่ย
มันไม่มีอะไรกิน
พี่ก็ชอบกินไก่ไง น้องพี่ชอบกินไก่
ไม่ มันไม่มีอะไรกิน
คุณ
มันเลยเยินหรือเปล่า
ไม่จริงอ่ะ
เยินป่ะปกติอยู่เวียนเยินป่ะ
ไม่เคยเย็นเลย
ไม่เคยที่นอนแซ่บเลย
ใช่
ที่เห็นน้องนอนคว่ำอยู่นานมากตอนแรกนึกว่าน้องตายไปแล้ว
หมายถึงชุนหรือผม
น้อง
พี่เขาหมายถึงผมแต่ว่าไอชุนน่าจะเย็นกว่า
ไปถึงใคร
จบแล้วถึงเวลาที่เราต้อง แยกย้าย
หนูยังไม่เคยใส่ทิวได้เลยอ่ะคุณพี่
จริงเหรอ
ใช่
แล้วไอ้น้องระยุมันแย่งเราไปใส่คนนั้นอ่ะ
แล้วพี่รายุใส่กึ๊บเดียวเลย
เออน้องไปไปรับไปไปรับเวรวันนั้นไปรับเวร
เอ้าเหรอมันไม่มีทริคใส่เหรอพี่
ความลับ
ของการใส่ซิ้ว
ไปถามน้องพี่สอนน้องไปหมดแล้ว
น้องคนไหนนี่
น้องคนนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกันดู
เนี่ยเขาเห็นแล้วเขาอาจจะคิดว่าคุณพี่เป็นนะว่าคุณพี่แบบกรีดกราย
แต่พี่ไม่สน
บายบาย คาใจว่าพี่อะย้ายเวรหนีน้องไป
วันไหน
ใช่วันที่เก้านะ
วันที่เก้าพี่ก็อยู่อีกคุณน้อง
อ๋อพี่ก็อยู่อีกรอบเนี่ยเหรอ
พรุ่งนี้พี่ก็อยู่
อยู่วันนี้นั้น
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อ๋อเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วพี่ไม่อยู่เวร
เอออันนี้แล้วแม่งเว้นไปสี่วัน
ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะไอ้นี่บาง intern รับปริญญาเกี่ยวไหม
ไม่รู้เขาจัดมาอย่างเงี้ย ก็อยู่ไปแบบเนี้ย อย่าไปคิดเยอะ
งง
รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้ายเพียงแต่ฉันเฝ้ามองแต่คนที่ใช่ไม่ตั้งใจแต่ใครต้องมาเจ็บช้ำ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉันพอเขามาชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน No สักที